เพื่อนๆครับ ผมมีอะไรจะมาบอก คือผมมีเศษอยู่สิบกว่าเศษใช่ปะ เป็นเศษสุ่มคุกกี้พิเศษกับเศษคุกกี้ระดับสูงนะครับ ผมก็สุ่มทีละเศษนะ สุ่มไป มั่วๆเรื่อยๆนะ นี่ครับ ผมประกอบการครับ นางฟ้าทะเลมานะครับ แล้วก็อีกตัวครับมาติดๆคือลูกเกดนะครับ คืออะไรเนี่ย คือผมโคตรดีใจเลย สุ่มครั้งเดียวได้ <laughs> เนี่ย ผมสุ่มเนี่ยทีละเศษทีละเศษอะ เนี่ย เนี่ย ทั้งหมดสิบห้าเศษมั้ง นางฟ้าทะเลมา โอ้โห นี่มันดวงหรือว่าอะไรกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมอัดตอนสุ่มให้ดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ ตอนนี้ผมก็กดอัดพอดีนะ โห ผมก็ตกใจเลย มาได้ไงเนี่ย <laughs> สงสัยดวงผมใช้หมดแล้วนะครับ เหลือจะเชื่อนะ มาจนได้นะครับ โอเคนางฟ้าทะเลนะ ไม่ต้องเติมนะครับ <laughs> ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจนะครับ คือ มาจนได้นะ นี่ครับก็ได้มา ตัวเดียวด้วยนะครับ หนึ่งเศษ หนึ่งเศษก็มาเลยนะครับ <laughs> ผมว่ามันแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับเนี่ย เห็นในกลุ่มหรือว่าในเมนโพสต์กันว่าเออสุ่มสองครั้ง สุ่มครั้งเดียวได้ ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะ เออ พอเจอกับตัวเอง เออ จริงนะ ดวงมาก็มานะครับ นี่ครับ หนึ่งครั้งครับก็มาแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ